สวัสดีครับผมพิธาลิมเจรินรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลวันนี้ชัดเจนแล้วว่าองค์คาพยพฝั่งอนุรักษ์นิยมทั้งหมดไม่ยอมให้เราเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยเอาเรื่องการแก้ไขมาตรา112มาเป็นเงื่อนไขข้ขออ้างแต่การที่ผมไม่สามารถเป็นนายกได้ไม่ได้หมายความว่าความหวังของพวกเราในการเปลี่ยนแปลงป,ประเทศจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้สิ่งสำคัญที่สุด ไม่ใช่การที่ผมได้เป็นนายกแต่คือการจัดตั้งรัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนขั้วพลิกข้างหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคั้วรัฐบาลเดิมพิทาจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกไม่ใช่เรื่องสำคัญพักก้าวไกลจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่เป็นไม่สำคัญแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเสียงของประชาชน27ล้านเสียงที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้ง ต้องมีความหมายเพราะฉะนั้นครับพักก้าวไกลพร้อมสนับสนุนพักอันดับสองคือพักเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้จงได้ตราบใดที่เรายังจับมือกันแน่นการสืบทอดอำนาจของกลุ่มค้วอำนาจเดิมจะไม่มีวันสำเร็จขอให้ประชาชนอย่าพึ่งหมดหวังประเทศไทยวันนี้เดินมาไกลแล้วครับและจะไม่มีวันถอยกลับเราจะไม่ปล่อย ให้เขาหมุนเวลาพาประเทศกลับสู่อดีตอีกต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมพิธาลิมเจรินรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลวันนี้ชัดเจนแล้วว่าองค์คาพยพฝั่งอนุรักษ์นิยมทั้งหมดไม่ยอมให้เราเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยเอาเรื่องการแก้ไขมาตรา112มาเป็นเงื่อนไขข้ขออ้าง แต่การที่ผมไม่สามารถเป็นนายกได้ไม่ได้หมายความว่าความหวังของพวกเราในการเปลี่ยนแปลงประเทศจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การที่ผมได้เป็นนายกแต่คือการจัดตั้งรัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนขั้วพลิกข้างหยุดยั้งการสืบทอดอํานาจของขั้วรัฐบาลเดิมพิธาจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกไม่ใช่เรื่องสาคัญ พรรคก้าวไกลจะเป็นแกนนาจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่เป็นไม่สําคัญแต่สิ่งสําคัญที่สุดคือเสียงของประชาชน27ล้านเสียงที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้งต้องมีความหมายเพราะฉะนั้นครับพรรคก้าวไกลพร้อมสนับสนุนพรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้จงได้ตราบใดที่เรายังจับมือกันแน่นการสืบทอดอำนาจของกลุ่มขั้วอำนาจเดิม จะไม่มีวันสำเร็จขอให้ประชาชนอย่าพึ่งหมดหวังประเทศไทยวันนี้เดินมาไกลาแล้วครับและจะไม่มีวันถอยกลับเราจะไม่ปล่อยให้เขาหมุนเวลาพาประเทศกลับสู่อดีตอีกต่อไปขอบคุณมากครับ